วันนี้นะคะเราก็จะมา พาทุกท่านนะคะ มาชมหน้างานบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะพี่กรณ์ก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ของเรานะคะ พิกัดนี้ของเรานะคะ อยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ อยู่ใกล้ CJ ใกล้เซเว่น ใกล้สถานที่ราชการต่างๆนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ บ้านหลังที่เห็นนะคะก็จะเป็น บ้าน เดี่ยวหลังที่1ของเรานะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้าไปชมกันเลยนะคะ ว่าถึงไหนกันแล้วนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นหลังโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ จะเห็นว่าเราก็ได้ทำการเกลี่ยถนนเข้ามาแล้วนะคะสำหรับบริเวณ ทางนะคะที่เราจะทำนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างๆแบบนี้กันเลยนะคะ นี่ก็เป็น ถนนกว้างๆนะคะ ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ ที่เห็นตึกสีเหลืองๆนะคะ อยู่ใกล้กับกำแพงโรงเรียนกันเลยนะคะ เข้าซอย 3/1 มานะคะ นี่ก็เป็นบ้านหลังแรกนะคะ เราจะเห็นช่างนะคะ ผู้มีประสบการณ์นะคะ ฉีดน้ำนะคะทำความสะอาดบริเวณ โรงจอดรถนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ทำหลังคาโรงจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่1ของเรานะคะ ที่เห็นรถจอดอยู่นะคะ ก็จะเป็นทางนะคะ บริเวณทางกว้างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการเทถนนเข้าไปนะคะ พิกัดนี้นะคะมีทั้งหมด6หลังด้วยกันนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวตรงพิกัดที่เกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ บ้านของเราเป็นบ้านหลังคาแผ่นเรียบนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะคะ จะเห็นว่ารั้วของเราก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ทำเป็น รั้วมีรูนะคะ เพื่อให้มีความเป็นมินิมอลมินิใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ รั้วตรงนี้นะคะ ช่างก็ทำความสะอาดพื้นนะคะคอนกรีตสแตมป์นะคะ ที่เห็นอยู่ข้างๆนะคะ เราก็จะทำการ วัดระยะนะคะ ตีผังบ้านเดี่ยวหลังที่2เกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าช่าง ก็มาช่วยกันตีผังกันหลายคนเลยนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวนะคะ ทางอาจจะแฉะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่างของเราก็สู้มากๆเลยนะคะสำหรับการทำงานในวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณแนวนะคะ การวัดระยะนะคะ ใช้ไม้ตอกนะคะ เพื่อที่จะทำการตีผังนะคะ ดูระยะของบ้านนะคะว่าบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวของเรา และพื้นที่จอดรถนะคะ ใช้ระยะประมาณเท่าไหร่นะคะ ช่างก็ช่วยกัน ตีผังนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่2นะคะ นี่ก็เป็นแนวนะคะ แนวเขต ของบ้านเดี่ยวหลังที่2ของเรานะคะ ซึ่งช่างก็ทำการ ตอกไม้อยู่นะคะ จะเห็นว่า วันนี้นะคะ แดดอาจจะร้อนไปนิดนึงแต่ช่างเราก็สู้มากๆเลยนะคะ เราก็ทำการตีผังกันต่อนะคะ เพื่อที่จะกำหนดระยะนะคะ ทำการขุดหลุม บริเวณ บ้านเดี่ยวหลังที่2ของเรานะคะ จะเห็นว่าช่างก็ถือค้อนปอนอันใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ในการตีผัง ในวันนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกับ มี ตลับเมตรนะคะ เพื่อที่จะ บอกตำแหน่งระยะ ของบ้านเดี่ยวนะคะ ว่าห้องน้ำนะคะ เท่าไหร่ ห้องนอนเท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่โรงจอดรถนะคะ เท่าไหร่กันนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ช่างก็ช่วยกัน2คนนะคะ ที่เห็นอยู่ที่นั่งอยู่นะคะ ก็กำลังวัดตำแหน่งนะคะ ใช้ สายน้ำนะคะ วัดระยะกันนะคะ นี่นะคะ ช่วยกันดึงนะคะ2คน ช่าง2คนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่างคนสูงนะคะ แล้วก็ช่างตัวเตี้ยนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ ก็ช่วยกันวัดระยะนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ก็ ทำการที่จะหาไม้นะคะ เพื่อที่จะมาตอกหลักนะคะ ตอกหลักในการตีผังนะคะ เราใช้เป็นไม้ยูคานะคะ ในการตอกหลักตรงนี้นะคะสำหรับบ้านเดี่ยวของเรานะคะ ก็ จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทำการถมดินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะให้ช่าง จาก สำนักงานที่ดินนะคะ มาวัดเขตแบ่ง พื้นที่บ้านเดี่ยวของเรานะคะ มีทั้งหมด 6 หลังด้วยกันนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้ของเรานะคะ อากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่เราก็จะขึ้นอีก 4 หลังนะคะ บริเวณ ตรงนี้นะคะที่เราได้ทำการ แผนนะคะ จะขึ้นอีก 4 หลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตีผัง 1 แล้วก็บ้านที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างอีก 1 หลังนะคะ พิกัดเกาะจันทร์นะคะ ก็จะขึ้นอีกนะคะ ที่เห็นอยู่แฉะๆตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเอาดินมาถมนะคะ และเพื่อที่จะสร้างถนนต่อไปนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวตรงพิกัดเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆบริเวณบ้านของเรานะคะ ที่เราทำการตีผังนะคะ บรรยากาศก็จะเย็นสบายแบบนี้เลยค่ะ ช่างก็มาช่วยกันทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะทำการตีผังนะคะกำหนดเขตนะคะ นี่ก็เป็นบ้านหลังแรกของเรานะคะ เราก็จะเห็นว่าหัวหน้าช่างนะคะ เข้ามาตรวจเช็คงานลูกน้องนะคะ ว่าถึงไหนแล้วนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ บริเวณหลังที่2ของเรานะคะ นี่ก็เป็นมุมสูงนะคะ ของบ้านเดี่ยวหลังที่1นะคะเหลือปลูกหญ้านะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่1ของเรานะคะเหลือปลูกหญ้าแล้วก็เราได้ทำการปลูกต้นสนฉัตรเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านนะคะสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่1ของเรานะคะ จะเห็นว่า บ้านเดี่ยวของเราตรงนี้นะคะก็เสร็จนะคะเกือบ 100% แล้วนะคะขาดปลูกหญ้าอย่างเดียวนะคะ เราก็จะทำการปลูกหญ้าให้กับ ลูกบ้านนะคะเร็วๆนี้เลยนะคะจะเห็นว่าต้นไม้เคลื่อนไหวนะคะแสดงว่าลมพัดเย็นมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงจุดนี้ของเรานะคะแล้วก็ที่เห็นกว้างๆเราก็ได้ทำท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะทำถนนต่อไปนะคะถนนที่เราทำก็จะถนนกว้างมากๆเลยนะคะเพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการจอดรถหน้าบ้านนะคะนี่ก็จะเป็นมุมสูงนะคะ สำหรับการชมหน้างานของเรานะคะ ที่บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ บ้านของเรานะคะจะเห็นว่าบ้านของเรานะคะมีซอยเข้ามาเป็นซอย 3/1 นะคะเข้ามาเพียง100 เมตรเท่านั้นนะคะเพราะว่าบ้านของเราอยู่ใจกลางเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ของเราพิกัดนี้นะคะจะบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สั่งเซเว่น มาที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ หลังจากที่เราไปดูหน้างานบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์มาแล้วนะคะเราก็มาที่หน้าพระธาตุกันต่อเลยนะคะที่บริเวณหน้าพระธาตุนะคะเราก็ทำการถอดแบบคานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้างานของเราตรงนี้นะคะเราก็จะทำการใส่ท่อกำจัดปลวกให้กับลูกค้ากันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านสามารถทักหาแอดมินเพจบ้านไคเซนบ้านสวยชลบุรีได้เลยนะคะฝากกดติดตาม YouTube ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรับชมนะคะ